เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ 17 ตอบรับข้อเสนอ โตมรหยิบแก้วเหล้าขึ้นมา และเอนแผ่นหลังพิงพนักเก้าอี้โซฟาอย่างเซ็งๆ เพราะเพิ่งจะถูกปนัสยาปฏิเสธมา เธอปฏิเสธที่จะมาร่วมงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 33 ปีของเขา ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ จึงทำให้แผนการที่เขาตั้งใจจะทำเซอร์ไพรส์ขอเธอแต่งงานล้มลงอย่างไม่เป็นท่า ล้มตั้งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลย เป็นอะไรไปแก นวภูมิเอ่ยถามพลางหรี่ตามองเพื่อนรักอย่างสงสัย เพราะว่าหน้าตาของโตมรดูไม่ดีเลย เหมือนกับว่าเพิ่งจะถูกใครขัดใจมา ทั้งๆที่ไม่น่าจะมีใครกล้าทำเช่นนั้น เซ็งว่ะ โตมรว่าก่อนจะดื่มเหล้าเข้าไปจนเกือบหมดแก้ว ในขณะที่นวภูมิเพียงแค่จิบๆเท่านั้น เพราะว่ายังไม่อยากเมาตอนนี้ เซ็งเรื่องอะไรวะ นวภูมิเอ่ยถามอย่างสงสัย สรุปว่าพรุ่งนี้นัดมาปาร์ตี้ไม่ได้ โตมรบอก เพราะเขาชวนปนัสยามาร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของเขา ซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่เธอปฏิเสธ เพราะเธอต้องทำงาน ทำไมวะ นวภูมิย้อนถามอย่างแปลกใจและคนสงสัย เพราะไม่น่าจะมีผู้หญิงคนไหนปฏิเสธคำชวนของโตมรสัตนันท์ ซึ่งเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของนายธนาคารใหญ่ นัดเขาบอกว่าเขาต้องทำงานว่ะ โตมรบอกอย่างเบื่อเบื่อ นวภูมิยักไหล่ก่อนจะบอกเพื่อนออกไปว่า พยาบาลก็อย่างนี้แหละแก ถ้าแกคิดจะมีเมียเป็นพยาบาลแกก็ต้องทำใจว่ะ นวภูมิบอกเพื่อน ถ้านัดตอบตกลงแต่งงานกับฉันเมื่อไหร่ ฉันจะให้นัดลาออกทันทีเลย โตมรบอกเพื่อนอย่างหมายมาดก่อนจะกระดกเหล้าที่เหลืออยู่ในแก้วเข้าปากจนหมดโดยไม่กลัวเมา งั้นพรุ่งนี้ฉันว่าเราเปลี่ยนเป็นปาร์ตี้ชุดนอนดีกว่าว่ะ น่าสนใจกว่าเยอะเลย นวภูมิเสนอ ดวงตาเป็นประกายแวววาวขึ้นมาทันที ก็เอาสิ ดีเหมือนกันว่ะ กำลังเบื่อๆอยู่พอดี โตมรเห็นด้วยกับข้อเสนอของเพื่อน จึงตกลงใจที่จะจัดงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 33 ปีเป็นปาร์ตี้ชุดนอน เดี๋ยวฉันจะจัดสาวๆมาให้ ขอบอกว่าแหลมทุกคน นวภูมิบอกเพื่อนพลางหลิ่วตาให้อย่างมีนัย ก่อนจะยกแก้วเหล้าขึ้นจิบด้วยใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้ม เมื่อเก็บแก้วน้ำดื่มเรียบร้อยแล้ว ปนัสยาก็พาตัวเองมาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ที่ตั้งวางอยู่ข้างเตียงคนไข้ ซึ่งน้าของเธอนอนอยู่อีกครั้ง สายตาคู่หวานทอดมองใบหน้าซึ่งยังคงซีดเซียวอยู่ของผู้เป็นน้าด้วยสายตาอ่อนโยนระคนรักใคร่ นางอุทุมพรเอง ก็หันมามองหน้าหลานสาวเช่นกันด้วยสายตาอ่อนโยนระคนสงสาร เพราะว่าหลานสาวของนางนั้นดูซูบเซียวลงไปมาก คงจะเป็นเพราะนางแน่ๆ หลานสาวของนางจึงได้มีสภาพเช่นนี้ นัดกลับไปพักผ่อนเถอะลูก แล้วก็ไม่ต้องมาเยี่ยมอีทุกวันก็ได้ นางอุทุมพรบอกหลานสาวอีกครั้งอย่างห่วงใย นางบอกหลานสาวเช่นนี้ทุกวัน เพราะอยากให้หลานสาวได้พักผ่อนบ้าง นางอยู่ที่นี่ก็มีพยาบาลคอยดูแลอยู่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนัดค่อยกลับก็ได้ค่ะ นี่เพิ่งจะทุ่มเดียวเอง ยังไม่หมดเวลาเยี่ยมเลยค่ะอี ปนัสยาบอกน้า เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะ1 ทุ่มตรงเท่านั้น เธอยังมีเวลาอยู่กับผู้เป็นน้าได้อีก1 ชั่วโมงเต็ม เพราะที่นี่ให้เยี่ยมได้ถึง2 ทุ่มตรง คนไข้จะได้พักผ่อน หาเวลาพักผ่อนบ้างนะลูก อย่ามัวแต่ทำงาน เดี๋ยวจะไม่สบายไป นางอุทุมพรบอกหลานสาวอย่างห่วงใย ค่ะอี ปนัสยาขานรับคำ อีคะ ปนัสยาเอ่ยเรียกเมื่อตัดสินใจได้แล้วว่า จะลองถามผู้เป็นน้าดูว่าถ้าเธอต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดท่านจะว่าอย่างไร ไม่รู้ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่ ว่าไงจ๊ะ นางอุทุมพรเอ่ยถามหลานสาว สายตายังคงจับจ้องอยู่ที่วงหน้าเรียวสวยของหลานสาวอย่างไม่วางตา ถ้านัดต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด อีจะอนุญาตไหมคะ ปนัสยาเอ่ยถามความเห็นของนางอุทุมพร เพราะเธอรู้สึกสนใจในข้อเสนอของทางวรารมกรุ๊ป หลังจากที่เธอคิดและตัดสินใจมากว่าครึ่งวัน อนุญาตสิจ๊ะ นัดของอีโตแล้วนี่ นางอุทุมพรบอก แต่ลึกๆแล้วก็อดใจหายไม่ได้ เมื่อหลานสาวต้องไปอยู่ไกลตา แต่นางก็เชื่อว่าหลานสาวมีเหตุผล และนางก็เชื่อในการตัดสินใจของหลานสาว ที่ไม่เคยทำให้นางและพี่สาวต้องผิดหวังเลยสักครั้ง ปนัสยาเป็นเด็กดี เล็กๆก็เลี้ยงง่าย โตขึ้นมาก็ว่านอนสอนง่าย ไม่เคยทำให้นางและพี่สาวต้องเหนื่อยใจเลยสักครั้ง มีแต่ทำให้ชื่นใจ นางกับพี่สาวจึงรักปนัสยามาก ที่หลานสาวต้องไปทำงานต่างจังหวัดก็คงจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างนั่นแหละ ถ้านัดอยากไปก็ไปเถอะลูก ไม่ต้องเป็นห่วงอีหรอกจ้ะ เดี๋ยวอีก็หายแล้วล่ะ นางอุทุมพรบอกหลานสาว เพื่อที่หลานสาวจะได้ไม่ต้องเป็นกังวล นัดจะหาคนมาอยู่เป็นเพื่อนอีนะคะ ปนัสยาบอกผู้เป็นน้า เมื่อน้าไม่ขัดข้อง เธอก็ตกลงใจที่จะไปทำงานกับทางวรารมกรุ๊ป เพราะเธออยากได้เงินมาไถ่ถอนบ้านกับที่ดิน ส่วนเงินที่เหลือ เธอก็จะเก็บไว้ใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลผู้เป็นน้า ไม่ต้องหรอกลูก สิ้นเปลืองเปล่าๆ อีอยู่คนเดียวได้ นางอุทุมพรบอกหลานสาว เพราะไม่อยากให้สิ้นเปลือง ไม่ได้ค่ะ นัดเป็นห่วง ปนัสยาบอก จะสิ้นเปลืองเปล่าๆนะ นางอุทุมพรรู้สึกเสียดายเงินที่ต้องจ่ายให้คนที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนนาง ทั้งๆที่นางสามารถดูแลตัวเองได้ ไม่หรอกค่ะ ปนัสยาโต้แย้ง ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจนัดก็แล้วกัน อีน่ะยังไงก็ได้ แล้วนัดจะไปเมื่อไหร่ล่ะลูก นางอุทุมพรเอ่ยถาม ในใจรู้สึกเป็นห่วงหลานสาวไม่น้อยเลย ยังไม่รู้เลยค่ะ ถ้าอีไม่ว่าอะไร นัดก็จะไปให้คำตอบเขาพรุ่งนี้นะคะ ปนัสยาบอก แล้วนัดจะไปทำงานที่ไหนล่ะลูก นางอุทุมพรเอ่ยถามอย่างสงสัย ปากช่องค่ะ ปนัสยาบอกสถานที่ที่เธอต้องไปทำงานให้ผู้เป็นนาได้รู้ อันที่จริงแล้วเธอก็ไม่ได้อยากไปสักเท่าไหร่ แต่ทว่าเธอมีความจำเป็นจริงๆ เธอต้องรีบหาเงินมาชดใช้หนี้ ไม่เช่นนั้นทั้งบ้านและที่ดินต้องหลุดจำนองแน่ๆ และเธอก็ยังต้องหาเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลผู้เป็นน้าด้วย ไปเถอะจ้ะ ไม่ต้องห่วงอีหรอก นางอุทุมพรบอกหลานสาว ไม่ให้นัดเป็นห่วงอีคงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะนัดรักอี นัดรักอีนะคะ ปนัสยาบอกรักผู้เป็นน้า พลางยกมือของท่านมาแนบแก้ม อีก็รักนัดลูก นางอุทุมพรบอกรักหลานสาวเช่นกัน สองน้าหลานมองสบตากันอย่างซาบซึ้งใจในความรักที่มีให้กัน คุณไตรภพหันมองหน้าบุตรชายคนโต ในขณะที่วางแก้วกาแฟลงบนจานรองที่วางอยู่บนโต๊ะอาหาร ก่อนจะเอ่ยถามออกมาว่า อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดล่ะตาโต พ่อจะซื้อให้ ผมอยากได้รถคันใหม่ครับพ่อ โตมอนบอกทันที เพราะเขามีคำตอบอยู่แล้ว เขาอยากได้รถยนต์คันใหม่ และวันนี้เขาก็ได้ข่าวมาว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของค่ายรถยนต์ยี่ห้อดังด้วย ก็เอาสิ ไปเลือกเอาก็แล้วกัน คุณไตรภพบอก ขอบคุณครับ โตมอนเอ่ยขอบคุณบิดา ใบหน้าเจือไว้ด้วยรอยยิ้ม มิเสียแรงที่อุตส่าห์ตื่นเช้ามาร่วมทานอาหารกับบิดามารดาในวันนี้ ทั้งๆที่เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านเมื่อ3 ชั่วโมงก่อนหน้านี้เอง เมื่อได้รับของขวัญวันเกิดจากบิดาแล้ว โตมอนก็หันไปหามารดา ก่อนจะเอ่ยถามออกไปว่า แล้วแม่ล่ะครับจะให้ของขวัญอะไรผม ของพ่อก็เหมือนของแม่นั่นแหละ คุณไตรภพตอบแทนภรรยา โห อย่างนี้ผมก็ขาดทุนแย่สิครับ ได้ของขวัญแค่ชิ้นเดียวเอง โตมอนแกล้งโอดครวญ อยากได้ตุ๊กตาหน้ารถไหมล่ะ เดี๋ยวแม่หาให้ คุณผานิชเอ่ยถามบุตรชายด้วยใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้ม ท่านยังไม่ละความพยายามในการจับคู่ให้บุตรชายกับอินทิรา เพราะท่านมองไม่เห็นแล้วว่าจะมีใครเหมาะสมกับบุตรชายของท่านมากไปกว่าอินทิราอีกแล้ว อินทิราทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งเก่ง และก็ฉลาด ชาติตระกูลหรือก็ดี เหมาะสมกับบุตรชายเพียงคนเดียวของท่านที่สุดแล้ว หนูอินของแม่น่ะหรือครับ โตมอนย้อนถามมารดา ก็ใช่น่ะสิ คุณผานิชตอบ ไม่ล่ะครับ โตมอนปฏิเสธ เพราะเขาไม่ชอบอินทิราจริงๆ อินทิราไม่ใช่ผู้หญิงในแบบที่เขาชอบ และเขาก็ไม่ต้องการที่จะแต่งงานกับเธอตามที่มารดาต้องการ เตชิตาเดินผ่านเข้ามาในห้องอาหารด้วยใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้ม ในมือถือกล่องของขวัญซึ่งเตรียมมาให้พี่ชายติดมือมาด้วย สุขสันต์วันเกิดค่ะ เตชิตาบอกพี่ชาย พลางยื่นส่งกล่องของขวัญไปให้ด้วย ขอบใจ โตมอนเอ่ยขอบคุณน้องสาวอย่างเสียไม่ได้ พลางรับกล่องของขวัญมาแล้ววางลงอย่างไม่ใส่ใจ ในขณะที่เตชิตาเดินไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ที่เธอนั่งประจำ เตจะไปฝรั่งเศสเมื่อไหร่ลูก คุณไตรภพเอ่ยถามบุตรสาว เพราะบุตรสาวบอกว่าจะไปฝรั่งเศส แต่ท่านจำไม่ได้ว่าจะไปเมื่อไหร่ อาทิตย์หน้าค่ะ เตชิตาบอกบิดา ไปทำไม โตมอนหันไปถามน้องสาว ก็ไปทำงานสิคะ เตชิตาบอกพี่ชาย ก่อนจะหันไปเอ่ยขอบคุณสาวใช้ที่นำข้าวต้มมาให้ ขอบใจจ้ะ สาวใช้ยิ้มรับคำขอบคุณจากผู้เป็นเจ้านาย ก่อนจะรีบถอยห่างออกไปยืนรอรับคำสั่งอยู่ที่มุมห้องเงียบๆ เตชิตาหยิบช้อนขึ้นมาตักข้าวต้มทะเลส่งเข้าปาก เพียงไม่นานก็รู้สึกอิ่ม จึงขอตัวไปทำงานเช่นเดียวกับผู้เป็นพ่อ ที่ต้องออกไปทำงานเหมือนกัน เมื่อปนัสยาก้าวออกจากห้องไป ประภัยก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาเจ้าหน้าที่ของวรารมณ์กรุ๊ป ที่มายื่นข้อเสนอให้เธอทันที เพื่อบอกว่าปนัสยาตกลงที่จะรับข้อเสนอดังกล่าวแล้ว สวัสดีครับ และเพียงไม่นาน คนที่เธอโทรหาก็กดรับสาย ใบหน้าของประภัยจึงระบายไว้ด้วยรอยยิ้ม เมื่อนึกถึงค่านายหน้าที่เธอจะได้รับ สวัสดีค่ะ ดิฉันประภัยนะคะ ประภัยเอ่ยบอกปลายสาย ครับคุณประภัย ปลายสายตอบกลับมา ปนัสยาตอบตกลงที่จะไปร่วมงานกับทางวรารมณ์กรุ๊ปแล้วนะคะ ประภัยรีบรายงาน เพราะปนัสยาตกลงใจที่จะรับข้อเสนอของทางวรารมณ์กรุ๊ปแล้ว เพิ่งจะมาบอกเธอเมื่อครู่นี้เอง ว่าตกลงใจที่จะไปทำงานกับทางวรารมณ์กรุ๊ป เหรอครับ แล้วคุณปนัสยาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการยื่นใบลาออกครับ กิจชัยเอ่ยถาม2 สัปดาห์ค่ะ ประภัยเอ่ยตอบ ถ้าอย่างนั้นบ่ายนี้ผมจะให้ทนายเอาสัญญาว่าจ้างไปให้คุณปนัสยาเซ็นเลยนะครับ คุณปนัสยาจะได้ทำเรื่องลาออกจากโรงพยาบาล แล้วจะได้ไปเริ่มงานต้นเดือนหน้าเลย กิจชัยบอกอย่างรวบรัด ค่ะ ประภัยตอบ ส่วนค่านายหน้าของคุณประภัยตามที่เราได้ตกลงกันไว้ ผมจะฝากทนายไปให้นะครับ กิจชัยบอกกับประภัย ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ประภัยเอ่ยขอบคุณก่อนจะวางสายลง รู้สึกดีใจที่อยู่ดีๆก็มีเงินมาให้ใช้ฟรีๆตั้ง100,000 บาท